ลองจินตนาการดูครับ ถ้าวันหนึ่ง คุณสามารถอัปโหลดทุกความทรงจำ ทุกความรู้สึก ทุกความฝัน ทุกอย่างที่ทำให้คุณเป็นคุณ ลงไปในคอมพิวเตอร์ได้ สมองของคุณที่มีเซลล์ประสาทมากถึง 86,000 ล้านเซลล์ ซึ่งมีจุดเชื่อมต่อระหว่างกันมากกว่า 100 ล้านล้านจุด จะถูกแปลงเป็นข้อมูลดิจิทัล สำเนาของตัวคุณจะตื่นขึ้นมาในโลกเสมือนจริง สำเนานั้นจะมีความทรงจำเหมือนคุณทุกประการ จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคุณ จะคิดว่าตัวเองมีจิตสำนึกเหมือนคุณทุกประการ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ สำเนานั้นจะเป็นคุณจริง ๆ หรือเปล่า หรือตัวคุณที่แท้จริงได้ตายไปแล้ว ในขณะที่มีอีกคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองเป็นคุณกำลังมีชีวิตอยู่แทน นี่คือหนึ่งในคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดที่มนุษยชาติเคยถามตัวเอง แล้ววันนี้เราจะมาสำรวจคำถามนี้กันครับ สวัสดีครับ ช่องชวนคิดพิชิตเวิร์ส ช่องที่พาคุณไปจินตนาการถึงโลกที่ สมมุติว่า วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจคำถามที่อาจเปลี่ยนความหมายของการเป็นมนุษย์ไปตลอดกาลคำถามที่ว่า ถ้าเราสามารถอัปโหลดจิตใจของเราลงในคอมพิวเตอร์ได้ เราจะยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้เป็นไปได้จริงหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว และถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันจะหมายความว่าอย่างไรสำหรับพวกเราทุกคน ที่สำคัญที่สุด เราจะมาคิดกันว่า ถ้าคุณมีโอกาสอัปโหลดจิตใจของตัวเอง คุณจะทำไหม พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงคำถามทางปรัชญาที่ลึกซึ้ง เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า สมองของเราทำงานอย่างไร และทำไมการอัปโหลดจิตใจถึงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ สมองมนุษย์เป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาลที่เรารู้จัก ลองคิดดูครับ ในกะโหลกศีรษะของคุณมีเซลล์ประสาทประมาณ 86,000 ล้านเซลล์ บางแหล่งประมาณว่าอาจมากถึง 100,000 ล้านเซลล์เลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ถ้าคุณนับเซลล์ประสาทในสมองของคุณ วินาทีละ1เซลล์ คุณจะต้องนับต่อเนื่องไปเป็นเวลามากกว่า 2,700 ปี โดยไม่หยุดพักเลย แต่จำนวนเซลล์ยังไม่ใช่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุด สิ่งที่ทำให้สมองมนุษย์พิเศษคือ การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์เหล่านี้ ที่เราเรียกว่าไซแนปส์ เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เชื่อมต่อกับเซลล์อื่นเฉลี่ยประมาณ 1,000 ถึง 10,000 จุด และในบางกรณี นักวิทยาศาสตร์พบว่าเซลล์ประสาท 2 เซลล์ อาจมีจุดเชื่อมต่อระหว่างกันมากกว่า 50 จุด รวมแล้ว สมองมนุษย์มีจุดเชื่อมต่อมากถึง 100 ถึง 500 ล้านล้านจุด เป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนที่สุดที่เรารู้จัก แล้วถ้าเราจะอัปโหลดจิตใจลงคอมพิวเตอร์ เราต้องใช้หน่วยความจำมากแค่ไหน นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันซอล์กประมาณว่า ความจุหน่วยความจำของสมองมนุษย์อยู่ที่ประมาณ 2.5 เพตาไบต์ นั่นคือ 2 ล้านล้าน5แสนล้านไบต์ เพื่อให้เห็นภาพ นี่คือความจุที่เทียบได้กับ World Wide Web ทั้งหมด หรือถ้าเปรียบเป็นวิดีโอความคมชัดสูง คุณจะเก็บได้ประมาณ 3 ล้านชั่วโมง ซึ่งถ้าดูต่อเนื่องจะใช้เวลามากกว่า 340 ปี และนี่คือความจุของสมองเพียงสมองเดียว สมองของคุณนั่นเอง แล้วเราก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วในการทำแผนที่สมอง สิ่งมีชีวิตแรกที่นักวิทยาศาสตร์สามารถทำแผนที่เครือข่ายสมองได้ครบสมบูรณ์ คือหนอนตัวกลมชนิดหนึ่งที่เรียกว่า C. elegans นักวิทยาศาสตร์ทำสำเร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2526 หนอนตัวนี้มีเซลล์ประสาทเพียง 302 เซลล์ และมีจุดเชื่อมต่อประมาณ 7,000 จุด แค่นี้ก็ใช้เวลาหลายปีกว่าจะทำแผนที่ได้ ความก้าวหน้าล่าสุดที่น่าตื่นเต้นที่สุด เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2564 นักวิทยาศาสตร์สามารถทำแผนที่สมองของแมลงวันผลไม้ตัวเต็มวัยได้สำเร็จ ซึ่งมีเซลล์ประสาทประมาณ 139,000 เซลล์ นี่คือแผนที่สมองที่สมบูรณ์ที่สุดของสัตว์ที่มีพฤติกรรมซับซ้อน แมลงวันผลไม้สามารถบิน หาอาหาร จำจดที่อยู่ และแม้แต่เรียนรู้จากประสบการณ์ แต่ถ้าเทียบกับสมองมนุษย์ สมองแมลงวันผลไม้เล็กกว่าหลายแสนเท่า การจะทำแผนที่สมองมนุษย์ครบสมบูรณ์ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปี หรืออาจเป็นร้อยปี แล้วถ้าเราทำได้ ถ้าเราสามารถสแกนสมองและจำลองมันในคอมพิวเตอร์ได้ จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์เริ่มพบกับปรัชญา และคำถามที่ว่าเราจะยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม จะกลายเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่มนุษยชาติต้องตอบ
เอาละครับ สมมุติว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าไปจนถึงจุดที่เราสามารถอัปโหลดจิตใจได้จริง กระบวนการนี้จะเป็นอย่างไร นักวิทยาศาสตร์เรียกแนวคิดนี้ว่า Mind Uploading หรือ Whole Brain Emulation ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่าการจำลองสมองทั้งหมด แนวคิดหลักคือการสแกนสมองของคุณในระดับรายละเอียดที่ละเอียดที่สุด บันทึกตำแหน่งและการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาททุกเซลล์ บันทึกความแข็งแรงของแต่ละจุดเชื่อมต่อ และบันทึกสถานะทางเคมีทั้งหมดในขณะนั้น จากนั้นข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกนำมาจำลองในคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังมหาศาล สร้างเป็นสมองเสมือนจริงที่ทำงานเหมือนสมองต้นฉบับทุกประการ แต่มีปัญหาใหญ่ครับ เทคโนโลยีการสแกนที่ละเอียดพอในปัจจุบัน ต้องผ่าสมองออกเป็นชิ้นบางๆ หลายล้านชิ้น แล้วถ่ายภาพทีละชิ้น นั่นหมายความว่า ถ้าคุณต้องการอัปโหลดจิตใจของตัวเอง สมองต้นฉบับของคุณจะถูกทำลายในกระบวนการ ลองคิดดูครับ คุณนอนลงบนเตียงในห้องปฏิบัติการ พวกเขาบอกว่าเมื่อคุณหลับไป คุณจะตื่นขึ้นมาในโลกดิจิทัล คุณหลับตาลง แต่สำหรับร่างกายเดิมของคุณ นี่คือการหลับครั้งสุดท้าย
ส่วนในคอมพิวเตอร์ มีใครบางคนที่มีความทรงจำเหมือนคุณทุกประการกำลังตื่นขึ้นมา และคิดว่าตัวเองเป็นคุณ คำถามคือ คนนั้นเป็นคุณจริงหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่นักปรัชญาเรียกว่า ปัญหาเรื่องความต่อเนื่องของอัตลักษณ์ ลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าคุณหลับไปแล้วตื่นขึ้นมา คุณยังเป็นคนเดิมไหม คนส่วนใหญ่จะตอบว่า ใช่แน่นอน แต่ถ้าคุณหลับไปแล้วมีใครมาสร้างสำเนาของคุณขึ้นมา สำเนานั้นจะเป็นคุณไหม คนส่วนใหญ่จะตอบว่า ไม่ มันเป็นอีกคนหนึ่งที่เหมือนฉัน แต่ถ้าระหว่างที่คุณหลับร่างเดิมของคุณถูกทำลาย และสำเนาตื่นขึ้นมาแทน สำเนานั้นจะเป็นคุณไหม นี่คือคำถามที่ไม่มีใครตอบได้อย่างแน่ชัด มีทฤษฎีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ บางคนเชื่อว่าจิตสำนึกคือเพียงรูปแบบของข้อมูล ถ้าคุณคัดลอกรูปแบบนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ คุณก็คัดลอกจิตสำนึกไปด้วย ตามทฤษฎีนี้สำเนาดิจิทัลของคุณจะเป็นคุณจริง ๆ เพราะมันมีรูปแบบของจิตสำนึกเหมือนกันทุกประการ แต่คนอื่นโต้แย้งว่า จิตสำนึกไม่ใช่แค่ข้อมูล มันคือประสบการณ์ที่ต่อเนื่อง เหมือนสายน้ำที่ไหลไม่ขาดตอน ถ้าสายน้ำนั้นขาดตอน แม้จะมีสายน้ำใหม่ที่เหมือนกันทุกประการไหลต่อ มันก็ไม่ใช่สายน้ำเดิมอีกต่อไป ตามทฤษฎีนี้ การอัปโหลดจิตใจก็เหมือนการฆ่าตัวเอง แล้วสร้างคนใหม่ที่คิดว่าตัวเองเป็นคุณขึ้นมาแทน แต่มีคำถามที่ลึกลงไปอีก แล้วจิตสำนึกคืออะไรกันแน่
นี่คือหนึ่งในปัญหาที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์และปรัชญา ที่เรียกกันว่า ปัญหายากของจิตสำนึก คุณรู้ว่าคุณมีจิตสำนึกครับ คุณรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนอยู่ในหัวของคุณ มีใครบางคนที่กำลังฟังคำพูดเหล่านี้กำลังคิดกำลังรู้สึก แต่เราไม่รู้ว่าจิตสำนึกเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไม่รู้ว่าทำไมการประมวลผลข้อมูลในสมอง ถึงทำให้เกิดประสบการณ์ส่วนตัว เราไม่รู้ว่าทำไมมันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นคุณอยู่ ลองคิดดูแบบนี้ครับ คอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลข้อมูลได้ แต่มันไม่รู้สึกอะไร มันไม่มีประสบการณ์ส่วนตัว เมื่อคอมพิวเตอร์คำนวณว่า2บวก2เท่ากับ 4 มันไม่รู้สึกว่ามันกำลังคำนวณอะไร มันแค่ทำงานตามคำสั่ง แต่เมื่อคุณคิดว่า2บวก2เท่ากับ 4 มันมีประสบการณ์บางอย่าง มีใครบางคนที่กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ คำถามคือ อะไรทำให้เกิดความแตกต่างนี้ และถ้าเราจำลองสมองในคอมพิวเตอร์ สมองเสมือนนั้นจะมีจิตสำนึกไหม มีหลายความเป็นไปได้ครับ ความเป็นไปได้แรก จิตสำนึกเกิดจากการประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนเพียงพอ ถ้าคอมพิวเตอร์สามารถจำลองการทำงานของสมองได้อย่างสมบูรณ์แบบ จิตสำนึกก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ตามทฤษฎีนี้ สำเนาดิจิทัลของคุณจะมีจิตสำนึกจริง ๆ มันจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในนั้น เหมือนที่มีใครบางคนอยู่ในหัวของคุณตอนนี้
ความเป็นไปได้ที่ 2 จิตสำนึกต้องการสิ่งที่มากกว่าการประมวลผลข้อมูล อาจต้องการสารเคมีบางชนิดในสมอง หรืออาจต้องการโครงสร้างทางชีวภาพบางอย่าง หรืออาจต้องการสิ่งลึกลับที่เรายังไม่เข้าใจ ตามทฤษฎีนี้ สำเนาดิจิทัลอาจทำงานเหมือนสมองคุณทุกประการ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างใน มันเป็นแค่หุ่นยนต์ที่ทำตัวเหมือนคุณ แต่ไม่มีจิตสำนึก นักปรัชญาเรียกสิ่งนี้ว่า ซอมบี้เชิงปรัชญา คือสิ่งมีชีวิตที่ทำตัวเหมือนมนุษย์ทุกประการ แต่ไม่มีประสบการณ์ส่วนตัวอยู่ข้างใน และนี่คือสิ่งที่น่ากลัวครับ ถ้าสำเนาดิจิทัลของคุณเป็นซอมบี้เชิงปรัชญา มันจะบอกว่ามันมีจิตสำนึก มันจะอ้างว่ามันรู้สึกได้ มันจะดูเหมือนมีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความต้องการ แต่จริง ๆ แล้วไม่มีใครอยู่ข้างใน มันเป็นแค่เครื่องจักรที่ตอบโต้อัตโนมัติ และคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรคือความจริง ความเป็นไปได้ที่ 3 ยิ่งน่าขนลุกกว่านั้น อาจเป็นไปได้ว่าแม้แต่คุณเองก็ไม่รู้ว่าคุณมีจิตสำนึกจริงหรือเปล่า ลองคิดดูครับ คุณรู้สึกว่าคุณมีจิตสำนึก แต่ความรู้สึกนั้นก็เป็นแค่การประมวลผลข้อมูลอย่างหนึ่ง มันเป็นไปได้ไหม ที่สมองของคุณแค่บอกตัวเองว่ามีจิตสำนึก ทั้งที่จริง ๆ แล้วไม่มี นี่คือความลึกลับที่เราอาจไม่มีทางไขได้ แต่สมมุติว่าเราตัดสินใจเดินหน้าต่อไป สมมุติว่าเราเลือกที่จะเชื่อว่าสำเนาดิจิทัลมีจิตสำนึกจริง และตัดสินใจอัปโหลดจิตใจของมนุษย์ จะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมของเรา
ลองจินตนาการว่าเทคโนโลยีนี้กลายเป็นจริง และมนุษย์จำนวนมากเลือกที่จะอัปโหลดจิตใจของตัวเอง โลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือ ความตายจะกลายเป็นทางเลือก ในโลกดิจิทัล คุณไม่มีร่างกายที่จะแก่หรือป่วย ถ้าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหา ก็แค่กู้คืนข้อมูลจากการสำรอง ในทางทฤษฎี คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป แต่การมีชีวิตอยู่ตลอดไปหมายความว่าอย่างไร คุณจะทำอะไรในอีก1 ล้านปี ในอีก 1,000 ล้านปี เมื่อดวงอาทิตย์ขยายตัวและกลืนโลก คุณจะหนีไปที่ไหน เมื่อจักรวาลเย็นตัวจนไม่เหลือพลังงานใด ๆ คุณจะทำอย่างไร การมีชีวิตอยู่ตลอดไปอาจฟังดูดี แต่มันอาจกลายเป็นคำสาปได้เหมือนกัน สิ่งที่ 2 ความหมายของตัวตนจะเปลี่ยนไป ในโลกดิจิทัล คุณสามารถสร้างสำเนาของตัวเองได้ สำเนาหนึ่งอาจไปทำงาน อีกสำเนาหนึ่งอาจไปท่องเที่ยว อีกสำเนาหนึ่งอาจไปเรียนรู้ทักษะใหม่ แต่แล้วใครคือตัวจริง ถ้าทุกสำเนามีจิตสำนึกเท่าเทียมกัน ทุกคนก็เป็นตัวจริงเท่าๆกัน แล้วถ้าสำเนาสองตัวมีความเห็นไม่ตรงกัน ใครมีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องสำคัญ ใครเป็นเจ้าของทรัพย์สินของคุณ ใครมีสิทธิ์อยู่กับครอบครัวของคุณ สิ่งที่ 3 ความเหลื่อมล้ำรูปแบบใหม่จะเกิดขึ้น ในตอนแรกเทคโนโลยีนี้จะมีราคาแพงมหาศาล เฉพาะคนรวยที่สุดเท่านั้นที่จะมีโอกาสอัปโหลดจิตใจ จินตนาการดูครับ คนรวยมีชีวิตอยู่ตลอดไปในโลกดิจิทัล สะสมความรู้และประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ขณะที่คนจนยังต้องตายเหมือนมนุษย์ทั่วไป
ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนจะไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของการมีชีวิตอยู่ตลอดไปกับการต้องตาย นี่อาจเป็นความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สิ่งที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์จะเปลี่ยนไป ถ้าคุณอัปโหลดจิตใจ แต่คนรักของคุณไม่อัปโหลด คุณจะอยู่ดูเขาแก่และตายไป แล้วคุณจะทำอย่างไร รักใหม่ไหม หรืออยู่คนเดียวตลอดไป หรือถ้าทั้งคู่อัปโหลด ความรักที่มั่นคงจะกลายเป็นอะไร เมื่อคุณมีเวลาไม่จำกัด ความสัมพันธ์ยังมีความหมายไหม สิ่งที่ 5 เศรษฐกิจจะถูกพลิกโฉม ในโลกดิจิทัล คุณไม่ต้องกินอาหาร ไม่ต้องมีที่อยู่ ไม่ต้องมีเสื้อผ้า สิ่งที่คุณต้องการคือพลังประมวลผลและหน่วยความจำ อุตสาหกรรมทั้งหมดที่ตอบสนองความต้องการทางกายภาพจะหายไป และอุตสาหกรรมใหม่ที่ตอบสนองความต้องการทางดิจิทัลจะเกิดขึ้นแทน แต่ถ้าคุณสามารถคัดลอกตัวเองได้ คุณก็สามารถทำงานได้มากขึ้นโดยไม่จำกัด เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเมื่อแรงงานไม่มีขีดจำกัด สิ่งที่ 6 ศาสนาและปรัชญาจะเผชิญกับคำถามใหม่ ถ้าคุณอัปโหลดจิตใจ วิญญาณของคุณไปด้วยไหม ถ้าคุณสร้างสำเนาของตัวเอง สำเนามีวิญญาณไหม ถ้าคุณตายทางกายภาพแต่มีสำเนาดิจิทัล คุณไปสวรรค์หรือนรกไหม ศาสนาต่างๆ จะต้องตอบคำถามเหล่านี้ และคำตอบอาจเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่มีมานับพันปี แต่ในท่ามกลางคำถามเหล่านี้ มีคำถามพื้นฐานที่สุดที่เราต้องตอบก่อน นั่นคือ อะไรทำให้เราเป็นมนุษย์
เมื่อเราถามว่าถ้าอัปโหลดจิตใจแล้วเราจะยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม เราต้องถามก่อนว่าอะไรทำให้เราเป็นมนุษย์ มีหลายมุมมองครับ มุมมองแรก มนุษย์คือร่างกาย ตามมุมมองนี้ความเป็นมนุษย์ผูกติดอยู่กับร่างกายทางชีววิทยา เนื้อ กระดูก เลือด สมองที่ทำจากเซลล์ประสาท ถ้าคุณอัปโหลดจิตใจลงคอมพิวเตอร์ คุณจะไม่มีร่างกายอีกต่อไป และถ้าไม่มีร่างกาย คุณก็ไม่ใช่มนุษย์ ตามมุมมองนี้สำเนาดิจิทัลอาจเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาด มีจิตสำนึก มีความรู้สึก แต่ไม่ใช่มนุษย์ มุมมองที่ 2 มนุษย์คือจิตใจ ตามมุมมองนี้ร่างกายเป็นแค่ภาชนะที่บรรจุจิตใจ สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณคือความคิด ความทรงจำ บุคลิกภาพ ความรู้สึก ถ้าสิ่งเหล่านี้ถูกย้ายไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ คุณก็ยังคงเป็นคุณ และถ้าคุณยังเป็นคุณ คุณก็ยังเป็นมนุษย์ มุมมองนี้มองว่าร่างกายเป็นเพียงฮาร์ดแวร์ จิตใจคือซอฟต์แวร์ และซอฟต์แวร์สามารถทำงานบนฮาร์ดแวร์ต่างๆ ได้ มุมมองที่ 3 มนุษย์คือประสบการณ์ ตามมุมมองนี้ความเป็นมนุษย์คือการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ การเกิด การเติบโต การรัก การสูญเสีย การแก่ และการตาย ถ้าคุณไม่ต้องตาย คุณยังเป็นมนุษย์ไหม ถ้าคุณไม่รู้จักความเจ็บปวดทางกาย คุณยังเข้าใจมนุษย์คนอื่นไหม ถ้าคุณไม่ต้องกินอาหาร ไม่ต้องนอนหลับ ไม่ต้องหายใจ ประสบการณ์ของคุณยังเหมือนกับประสบการณ์ของมนุษย์ไหม
ตามมุมมองนี้สำเนาดิจิทัลอาจจำความทรงจำของการเป็นมนุษย์ได้ แต่ไม่สามารถมีประสบการณ์แบบมนุษย์ได้อีกต่อไป และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อมีประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ต่างจากมนุษย์ สำเนาดิจิทัลจะค่อยๆ กลายเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ มุมมองที่ 4 มนุษย์คือความสัมพันธ์ ตามมุมมองนี้คุณเป็นมนุษย์เพราะคุณมีความสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่น คุณเป็นลูก เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อน เป็นคนรัก ความสัมพันธ์เหล่านี้ทำให้คุณเป็นคุณ ถ้าสำเนาดิจิทัลยังคงรักษาความสัมพันธ์เหล่านี้ได้ ถ้ายังเป็นลูกที่รักพ่อแม่ ยังเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ยังเป็นคนรักที่อ่อนโยน สำเนานั้นอาจยังเป็นมนุษย์ แต่ถ้าความสัมพันธ์เหล่านั้นเปลี่ยนไป ถ้าคุณอยู่ในโลกดิจิทัลจนไม่เข้าใจคนในโลกจริงอีกต่อไป คุณอาจไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปเช่นกัน ผมคิดว่าทุกมุมมองมีความจริงอยู่บางส่วนครับ ความเป็นมนุษย์ไม่ใช่สิ่งเดียว มันเป็นการผสมผสานของร่างกาย จิตใจ ประสบการณ์ และความสัมพันธ์ และถ้าเราอัปโหลดจิตใจ เราอาจรักษาบางส่วนของความเป็นมนุษย์ไว้ได้ แต่เราจะสูญเสียบางส่วนไปอย่างแน่นอน สิ่งที่เหลืออยู่อาจเป็นมนุษย์รูปแบบใหม่ หรืออาจเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่มนุษย์ ขึ้นอยู่กับว่าเราให้คำนิยามกับคำว่า มนุษย์อย่างไร แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ การอัปโหลดจิตใจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทั้งความหมายของความเป็นมนุษย์ และความหมายของการมีชีวิต
ถ้าเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นจริง คุณจะทำอย่างไร นี่ไม่ใช่คำถามที่ไกลตัวนะครับ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นไปได้ในอีก 60-100 ปี นั่นหมายความว่าลูกหลานของเราอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจนี้ ลองคิดดูครับ คุณอายุ 80 ปี ร่างกายกำลังเสื่อมโทรม แพทย์บอกว่าคุณมีเวลาเหลือไม่มาก แล้วมีคนเสนอให้คุณอัปโหลดจิตใจ คุณสามารถมีชีวิตต่อไปได้ ยังคงคิด ยังคงรู้สึก ยังคงรักคนที่คุณรัก แต่ร่างกายของคุณจะหายไป และคุณไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตื่นขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ จะเป็นคุณจริงหรือเปล่า คุณจะทำไหม หลายคนอาจตอบว่า ไม่ ผมขอตายแบบมนุษย์ พวกเขาอาจเชื่อว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการหนีความตายคือการหนีจากความเป็นมนุษย์ หลายคนอาจตอบว่าได้ ผมต้องการมีชีวิตต่อ พวกเขาอาจเชื่อว่าชีวิตมีคุณค่าไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด และโอกาสที่จะยังคงมีจิตสำนึกอยู่ดีกว่าความดับสูญ แต่ผมคิดว่าคำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเลือกอะไร คำตอบอยู่ที่ว่าคุณเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังเลือกหรือเปล่า ถ้าคุณเลือกอัปโหลด คุณต้องเข้าใจว่าคุณอาจกำลังสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ที่คิดว่าตัวเองเป็นคุณ ในขณะที่ตัวคุณจริง ๆ อาจดับสูญไปแล้ว ถ้าคุณเลือกไม่อัปโหลด คุณต้องเข้าใจว่าคุณอาจกำลังปฏิเสธโอกาสที่จะมีชีวิตต่อ เพียงเพราะความกลัวในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ
ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดครับ มีเพียงคำถามที่เราต้องตอบด้วยตัวเอง และบางทีนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ ความสามารถในการถามคำถามที่ไม่มีคำตอบ และความกล้าที่จะตัดสินใจ แม้จะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้การอัปโหลดจิตใจจะยังเป็นเรื่องของอนาคต แต่คำถามที่มันถามมีความหมายสำหรับวันนี้ คำถามว่าอะไรทำให้เราเป็นเรา ไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎี มันเป็นคำถามที่เราเผชิญทุกวัน เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณยังเป็นคนเดิมไหม คุณในวันนี้เหมือนกับคุณเมื่อ 10 ปีก่อนไหม ความทรงจำที่หายไป ประสบการณ์ที่สะสม ความเชื่อที่เปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้ทำให้คุณเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเซลล์ในร่างกายเราเกือบทั้งหมด ถูกแทนที่ทุกๆ 7-10 ปี นั่นหมายความว่าร่างกายของคุณวันนี้ไม่มีอะตอมเดียวเหมือนกับร่างกายเมื่อ 10 ปีก่อน แล้วอะไรทำให้คุณยังเป็นคุณ บางทีคำตอบอาจไม่ใช่สิ่งที่คงที่ บางทีตัวตนของเราเป็นกระบวนการ ไม่ใช่สิ่งของ มันเป็นสายน้ำที่ไหลต่อเนื่อง ไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งที่หยุดนิ่ง และถ้าตัวตนเป็นกระบวนการ การอัปโหลดจิตใจก็อาจเป็นการสร้างกระบวนการใหม่ ที่ไหลต่อจากกระบวนการเดิม แต่ไม่ใช่กระบวนการเดิมอีกต่อไป เหมือนกับแม่น้ำที่แตกสาขา สองสายน้ำมาจากต้นกำเนิดเดียวกัน แต่ไม่ใช่แม่น้ำเดียวกันอีกต่อไป นี่คือความจริงที่เราต้องเผชิญ ไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคต แต่เป็นเรื่องของทุกๆวันที่เราใช้ชีวิต เพราะทุกวันที่ผ่านไป คุณก็เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ทุกประสบการณ์ใหม่ ทุกความทรงจำที่สร้างขึ้น ทุกความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่อยู่เรื่อยๆ และนี่อาจเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดเกี่ยวกับการเป็นมนุษย์ เราไม่เคยหยุดนิ่ง เราไม่เคยสมบูรณ์ เราเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การอัปโหลดจิตใจอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด แต่มันก็เป็นแค่อีกก้าวหนึ่ง บนเส้นทางที่เราเดินอยู่ทุกวัน เส้นทางของการกลายเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน
เอาละครับ มาสรุปกันว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการสำรวจคำถามนี้ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ สมองมนุษย์มีความซับซ้อนมหาศาล ด้วยเซลล์ประสาท 86,000 ล้านเซลล์ และจุดเชื่อมต่อมากกว่า 100 ล้านล้านจุด นักวิทยาศาสตร์เพิ่งทำแผนที่สมองของสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์ประสาท 139,000 เซลล์ได้สำเร็จ การจะทำแผนที่สมองมนุษย์ และจำลองมันยังต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีหรือร้อยปี ในเรื่องของกระบวนการ การอัปโหลดจิตใจในปัจจุบันต้องทำลายสมองต้นฉบับ นั่นหมายความว่าร่างกายเดิมจะตายไป และมีสำเนาดิจิทัลที่มีความทรงจำเหมือนกันตื่นขึ้นมาแทน ในเรื่องของปรัชญา ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจิตสำนึกคืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไม่รู้ว่าสำเนาดิจิทัลจะมีจิตสำนึกจริงหรือไม่ และเราไม่รู้ว่าสำเนานั้นจะเป็นเราจริง หรือเป็นคนใหม่ที่คิดว่าตัวเองเป็นเรา
ในเรื่องของสังคม ถ้าเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นจริง มันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ความตายจะกลายเป็นทางเลือก ตัวตนจะกลายเป็นสิ่งที่คัดลอกได้ ความเหลื่อมล้ำรูปแบบใหม่จะเกิดขึ้น และคำถามทางศาสนาและจริยธรรม จะต้องถูกทบทวนใหม่ทั้งหมด ในเรื่องของความเป็นมนุษย์ ไม่มีคำตอบตายตัวว่าอะไรทำให้เราเป็นมนุษย์ อาจเป็นร่างกาย อาจเป็นจิตใจ อาจเป็นประสบการณ์ หรืออาจเป็นความสัมพันธ์ และถ้าเราอัปโหลดจิตใจ เราอาจรักษาบางส่วนไว้ได้ แต่จะสูญเสียบางส่วนไป และสุดท้ายในเรื่องของการตัดสินใจ ถ้าเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้น คุณจะต้องเลือกว่าจะอัปโหลดหรือไม่ ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด มีเพียงคำถามที่คุณต้องตอบด้วยตัวเอง แต่บางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นคำถาม เพราะการถามว่าเราจะยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม บังคับให้เราต้องถามว่าความเป็นมนุษย์คืออะไร และเมื่อเราถามคำถามนั้น เราก็เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น บางทีความเป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย หรือจิตใจ หรือประสบการณ์ แต่อยู่ที่ความสามารถในการถามคำถามเกี่ยวกับตัวเอง อยู่ที่ความสามารถในการสงสัยว่าเราคือใคร และตราบใดที่เรายังถามคำถามนี้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในร่างกายหรืออยู่ในคอมพิวเตอร์ บางทีเราก็ยังเป็นมนุษย์ หรืออาจจะดีกว่านั้น บางทีเราจะกลายเป็นสิ่งใหม่ที่มากกว่ามนุษย์ แต่ยังคงรักษาสิ่งที่ดีที่สุดของความเป็นมนุษย์ ความสามารถในการรัก ความสามารถในการสงสัย ความสามารถในการฝัน และบางทีนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าเราจะยังเป็นมนุษย์หรือเปล่า แต่เราจะยังเป็นสิ่งที่มีความหมายหรือเปล่า ผมอยากรู้ความเห็นของคุณครับ ถ้ามีโอกาสคุณจะอัปโหลดจิตใจของตัวเองไหม และคุณคิดว่าสำเนาดิจิทัลจะเป็นคุณจริงหรือเปล่า แชร์ความคิดในคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณมีคำถามที่อยากให้ผมสำรวจ ส่งมาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ